ごめんねごめんね、私きっとダメな子だから許して許して、かわいそうな私をごめん。
เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พวกผม Earthboychannel ครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Among Us กันนะครับผม นะครับ ส่วนเกม Roblox นี้ผมขอหยุดอัดไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผม นะครับ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรกันนะครับผม จุๆนะครับผม เราเป็นคนครับผม เรามี impostor 2 คนนะครับผมนะครับ นะครับผม โอเค โอ้โห quest เยอะนะครับผมอันนี้ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมครับ ครับผม มีคนเจอศพครับผม โอเค สีเหลืองครับผม นี่ผม ขอ skip โหวตนะครับผม สีขาวกับสีแดงไปนะครับผม แล้วก็ไปหาเซิร์ฟอื่นเล่นกันนะครับผม ครับ ผม มันไม่เจอเซิร์ฟนะครับผม นี่ผม ก็ลิงไปเรื่อยๆครับผม นี่คือแบบ หาเซิร์ฟไม่เจอนะครับผมครับ เจอแล้วเข้าไปกันเลยครับผม โอเคครับ คนครบแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ใครจะเป็น impostor กันแน่นะครับผม นี่ผมก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะครับผม เราไปทำ quest กันเลยผมเดี๋ยวผมไปทำ quest ยิงดาวก่อนนะครับผม นะครับผม นะครับผม ได้ยินเสียงอะไรก็นั่นคือเสียงน้ำนะครับผม เสียงคนเดินนะครับ อันนี้ผมก็อัดประมาณ6 โมงถึง7 โมงเช้านะครับผม นี่ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วผม เราก็เดินไปต่อเลยนะครับผม มี quest อยู่ที่หน้ายานครับผมนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการฆาตกรรมแน่นอนครับ ดูจากสภาพนะครับผม ตรงนี้ไม่มี สีเหลืองตายนะครับผม ครับผมนะครับ แล้วก็เขียนไว้เลยนะครับผม ใครเจอศพผมสีส้มเจอศพ ขอสคริปต์แล้วกันครับผมนะครับ สีชมพูเป็น impostor เหรอ เราจะเล่น 2-3 เกมนะครับผมนะครับ แต่สีน้ำเงินไม่โหวตนะครับผมตอนนี้ นะครับ ผมน่าจะกด skip ไปนะครับผมใช่ด้วยนะครับ สีชมพูโหวตสีชมพูโหวตผมน่าสงสัยนะครับผมนะครับ <coughs> quest ผมก็เหลือที่ ห้องไฟฟ้านะครับผม นะครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นะครับผม มีคนกดปุ่มนะครับผม นะครับ โหวตสีชมพูก็นะครับผมเพราะสีชมพูคนนั้นโหวตผม นะครับ นี่คนก็หายไป2คนอีกคนหนึ่งโหวตนะครับผมอีกคนโหวตฆ่า มีคนโหวตสีขาว นะครับผม no imposter แล้วก็ไปเรื่อยเลยนะครับผม นะครับ นี่ผมต้องใส่สีชมพูนะครับผม นะครับ แต่สีเขียวนี่เราอาจจะไว้ใจได้นะครับผม นี่ยืนเฉยๆนะครับผม โอเคขึ้นไหม ขึ้นนะครับผม นะครับ อ้าว กำเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนผมเห็นสีส้มโดดนะครับผม ผู้ต้องสงสัยคือสีส้มนะครับผม นี่ผมสงสัยสีส้มนะครับผม เพราะว่าสีส้มนี่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเดินออกมาจากท่อนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่เปล่า งั้นผมลองเสี่ยงนะครับผม อ่าน งั้นผม ลองเสี่ยงนะครับผม ผมยอมเสี่ยงนะครับผม สีส้มนะครับ ผมลองเสี่ยงนะครับผมเพราะผมเห็นว่าสีส้มโดดออกมาจากท่อนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่เปล่านะครับ <coughs> อันนี้ผมอ่านไม่ออก ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือน สีส้มโดดออกมาจากท่อนะครับผม มันก็โหวตสีส้มนี่อีเวน ตายแน่นอนครับผม เมื่อกี้ผมเหมือนมันแบบโดดออกมาจากท่อจริงๆนะครับผมเมื่อกี้ ต้องตายคืนนั่นแหละนะครับ โอเค ผมยอมเสี่ยงนะครับผม แล้วผมจะไปอยู่ตรงสีส้มนะครับผม แล้วผมจะลองเสี่ยงนะครับผม ผมจะหาสีส้มให้เจอนะครับผม <coughs> ผมเห็นแบบอาจจะ ที่ผมเห็นสีส้มโดดออกมาจากท่อจริงๆนะครับผม นะครับ โอเคชัดเจนครับผม ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนครับผม มันชัดเจนเลยนะครับผม <coughs> ก็เห็นตอนนั้นมีศพ แต่ทำไมสีส้มไม่กดเพราะว่าสีส้มเป็นไงครับ <coughs> ทำไมสีชมพูกับสีส้มไม่กดล่ะ นะครับ สีส้มเป็นแน่นอน กูบอกส้มไม่ใช่ชมพู ปวดหัวเลยนะครับผม ครับผม What ไม่บอกแล้วสีส้มเป็นนะครับผม <coughs> นั้นผมจะเล่นอีก ครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ เข้ามาแล้วโอ้โหไอ้นี่ ค่า10 คนเลยเหรอ นะครับ กดดีครับรออะไรกด นะครับผม 10 คน impostor 2 คนนะผม นะครับ จุจุ นะครับ ไม่ใช่ impostor นะครับผม โอเคแล้วผมไปห้องน้ำก่อนนะครับผม นะครับ กดไปเลยนะครับผม โอเคกดไปเลยครับมีสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่นะครับผม กดเลยนะครับผม เขียวเป็นนะครับผม P C ไม่ใช่ P USA เอ้ย อนาถแท้ ตื่นมาปุ๊บ ครับเราไม่หยุด ตายหานะครับผม USA USA นะครับ แล้วก็ไปนะครับ ผมว่ามันนั่นไงผมว่าแล้วนะครับผม มุดกำแพง นั่นไง โอเค งั้นผมขอจบคลิปไว้แค่นี้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ